จัง ของอำเภอขามทะเลสอของเราประจำปีพุทธศักราช 2558 ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้แก่นางรำของเราด้วยค่ะ
โอ้ ฉันเกิดฉันโตที่โคราช เมืองประวัติศาสตร์แต่นานโค เป็นลูกเป็นหลานแม่ย่าโม เลือดรักศักดิ์ศรีนี่เกินร้อย ถ้าพี่รักจริงให้รีบมา ประกาศต่อหน้าแม่ย่า โม โอชัยยะชาชิชา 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 ถ้าใครมาโคราชและยินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดีไอเรื่องนักเลงและทำเก่งว่างกามคนโคราชไม่ทำนั้นใจดำละไม่มี โอชัยยะชาชิชา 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 จะเลี้ยงดูปูเสือและทุกสิ่งให้เซ็ตจะพาไปกินของเด็ดจะพาไปดูของดี ของดีพาไปดูของดีไปกินกุนเชียงรสชาติเรื่องชื่อไปดูผ้าไหมทอมือหรือว่าจะกินผัดหมี่ขนุนน้อยนาพุทรามะม่วงคนโคราชเขาไม่ห่วงเชิญเก็บกินฟรี โอชัยยะชาชิชา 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 จะพาไปดูเขาปั้นหม้อปั้นไหทั้งหม้อเล็กหม้อใหญ่ที่ด่านเกวียนก็มี หม้อใหญ่ที่ด่านเกวียนก็มีหรืออยากจะเที่ยวเมืองเก่าโบราณเพราะเอ่ยชื่อเท่านั้นก็เป็นอันรู้ดีนั่นคือปราสาทและหินเมืองพิมายมีหินเล็กหินใหญ่อายุหลายพันปี โอชัยยะชาชิชา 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 โอชัยยะชาชิชา
ท่านใดที่สนุกนะคะอยากจะลุกขึ้นมาขยับแขนขยับขา ด้วยกับนางรำก็เรียนเชิญนะคะที่เก้าอี้ของท่านได้เลย จะได้ไม่ต้องร้อนเนาะค่ะเดี๋ยวรำโทนเราจะเรียนเชิญนะคะพี่น้องเราที่อยากจะร่วมสนุกด้วยนะคะเข้ามาร่วมนะคะในการแสดงรำโทนนะคะซึ่งเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของชาวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ปกตินี่บางที่เขารำกันก็จะต้องมีคนไปให้รางวัลเลยค่ะ
ไปกราบย่าโมเพื่อเป็นสิริมงคลไปลอดประตูชุมพลละสามหนสามที
แถวนี้มี ดิฉันกำลังจะแซวท่านนายอำเภอไม่ท่านไปไหน
สามทีละสามหนสามทีโบราณท่านว่าถ้าทำอย่างนั้นจะได้อยู่ด้วยกันที่โคราชนะสิถ้าใครผ่านมาแล้วก็อย่าลืมกันแวะโคราชบ้านฉันจะต้อนรับอย่างดี โอชัยยะชะชิชา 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 ไปเที่ยวโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันดอกเด้อ ถ้าแกมาก็เจอ ฉันที่ต้อนรับแกอย่างดีเลยแหละ สวัสดี
ค่ะปกติเห็นหมอที่โรงพยาบาลจะปักเข็มฉีดยานะคะวันนี้มาเป็นหมอลำ ขอบคุณคุณหมอจากโรงพยาบาลขามทะเลสอค่ะเป็นครูจากโรงเรียนต่างๆทุกท่านนะคะในเขตพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามทะเลสอค่ะ แล้วก็ยังมีครูคนสวยที่เราพี่ติ๋มรัตนาพรนะคะนี่นางรำเก่า ดูเถอะแกลอยหน้าลอยตาพอสมควรเลยพี่ติ๋มเนี่ย
วันนี้วันนี้เป็นวันที่สิสง่าวันนี้วันนี้เป็นวันที่สิสง่าพวกเราชาวโคราชต่างก็มาพร้อมใจ มาร้องเพลงดงลำไยสดุดีท่านย่ามาร้องเพลงดงลำไยสดุดีท่านย่าท่านช่วยชาวราชสีมาให้อยู่รอดปลอดภัย ชาวราชสีมาต่างอยู่เย็นเป็นสุขชาวราชสีมาต่างอยู่เย็นเป็นสุขเพราะอย่าช่วยคุ้มไม่ให้เป็นขาดใคร วีรกรรมธัญญายังจารึก วีรกรรมธัญญายังจารึกอยู่ในความสำนึกของพี่น้องชาวไทย คือเสียงของท่านปรากฏ คือเสียงของท่านปรากฏมีเกียรติยศชื่อเสียงเกรียงไกร สร้างวีรกรรมคำประกาศสิทธิ์สร้างวีรกรรมคำประกาศสิทธิ์ที่ทุ่งสำริดอำเภอพิมาน แม้ว่าจะเป็นหญิง ถึงแม้ว่าจะเป็นหญิงมิได้เกรงกริ่งกล้าหาญชาญชัย สมว่าหญิงไทยใจกำแหงสมว่าหญิงไทยใจกำแหงอยากก็แกร่งแต่เพลงก็ควาย วันนี้เป็นวันครบรอบวันนี้เป็นวันครบรอบพวกเรานกนอกถวายเพลงดงลำไย 23 มีนาเวียนมาครบวาระ23 มีนาเวียนมาครบวาระเพื่อฉลองชัยชนะท่านท้าวสุระยิ่งใหญ่เพื่อฉลองชัยชนะ เพื่อฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีท่านเป็นวีรสตรีของพี่น้องชาวไทย บวงสรวงสดุดี บวงสรวงสดุดี ยอดนารีศรีเมืองไทยย่าโม ผู้ชาญชั ยย่าโม ผู้ชาญชัยออกอุบายไหลข้าลาวมารยายิ่งยวนยั่ว มารยายิ่งยวนยั่วลาวลวงตัวมัวแต่เมา ด้วยเลสาเนสาวด้วยเลสาเนสาวเห็นข้าลาวแตกแยกรานปัญญาเป็นอาวุธปัญญาเป็นอาวุธกลยุทธ์สุดเชี่ยวชาญฉลาดและอาถรรพ์ฉลาดและอาถรรพ์ปกป้องบ้านต้านภัยรี ปวงคาบรรดาลานปวงคาบรรดาลานบำเพ็ญทานบารมี บวงสรวงดวงชีวิตบวงสรวงดวงชีวิตพลีให้ท่านจิตมั่นแมนขอพรวอนยาท่าน ขอพรวอนยาท่านให้ล้านลูกสมสุขแสน ราศีมาเมืองแมนราศีมาเมืองแมนแดนสวรรค์บ้านของเรา ศัตรู ผู้ใดหานศัตรู ผู้ใดหานมารุกรานกันแกล้งเรา ไม่ถอยมันเพียงกา วไม่ถอยมันเพียงก้าวปกป้องดาวดินถิ่นไทย หญิงไทยใจกำแหง หญิงไทยใจกำแหงดาบก็แกว่งเปลก็ควายสู้ศึกไม่หวั่นไหว สู้ศึกไม่หวั่นไหวเกียรติก้องไกลกระเดื่องดินหลานสาวชาวโคราชหลานสาวชาวโคราชมาด้วยนาฏการศิลป์บูชา อมรินทร์บูชา อมรินทร์โปรดยนยินช่วยอวยชัย สัพพมงคลสัพพมงคลขวัญจงบันดาลให้สุขใจ สัพพทุกโศกทุกโศกโรคภัยสัพพเคราะห์จงเลือนหายอันตรายอย่าแผ่วพาน
ค่ะอ่อนช้อยสวยงามมากทีเดียวหลายท่านนะคะรำมาตั้งแต่เราเริ่มมี การบวงสรวงอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเป็นปีแรกนับ10 ปีนะคะมีความเชื่อว่าใครที่ได้รำถึง7 ครั้งนะคะจะประสบผลสำเร็จตามที่ขอไว้เนาะหลายท่านที่ขอไว้ก็ประสบผลสำเร็จแล้วก็ขอใหม่อีกเยอะแยะเลยนะคะต่อจากนี้ไป